สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้านะครับ เช้านี้ผมพาพี่พาน้องมาฉีดยาอ้อยนะครับ ยาเป็นยาบำรุงนะครับ นี่เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม ที่เราหมักใส่เองนะครับ นี่น้ำจุลินทรีย์แสงอาทิตย์นะครับ ขาดบ่ได้เลยครับ ที่จะบำรุงนะครับเนาะ นี่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมานะครับ กลับมาใส่เป็นสูตรงามนะครับ ปุ๋ยทางใบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมมีพาพี่พาน้องไปฉีดยาบำรุงอ้อยนำกันเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้ เพราะว่ามันฉีดได้บ่เกินสิบโมงนะครับ ต้องฟ้าวฉีดนะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องว่าเราก็ลุยครับ ไปเลย สายฉีดพี่น้องฉีดมันอีสายนะครับเนาะ ฟ้าวฉีด ฟ้าวกลับครับ นี่เป็นอ้อยตอนะครับ นี่เป็นอ้อยตอผมก็หยดน้ำหยดหยังบ่อยอยู่ดอกครับ แล้วก็กำจัดยาหญ้านะครับเนาะ ดูแลเรื่องหญ้า แล้วก็ดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับ อ้อยนะครับ เขามักน้ำ ขาดบ่ได้เลยคือน้ำนี่แหละครับ แล้งจัดจักฝนทางไหนตกในเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็ตกอยู่ครับ แต่ตกมาเดียวสองเทียหายเงียบเลยครับ นี่ก็ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวผมก็ชี้นะครับ มองงามก็งามเดี๋ยวพี่น้อง อ้อยก็ได้ อยู่ที่เขาบำรุงนะครับเนาะ บำรุงอ้อยตอนะครับ บำรุงทั้งราก ปุ๋ยทางรากและปุ๋ยทางใบนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ ทางไหนฝนตกก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ของด่านขุนทดครับ ฝนบ่ตกเลยครับ ทางนั้นบำรุงกันจังไดน้อพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ผมก็อีพาเบิ่งอ้อยทุกระยะระยะแล้วครับ อันนี้อ้อยน้อยนะครับเนาะ อ้อยได้จากเดือนกว่าๆแล้วครับนี่ครับ ก็อีบำรุงแบบนี้แหละครับ รอฝนมาอีใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สวัสดีครับ